คุณผู้ชมคะภาวะหลอดเลือดหัวใจตีบจากคราบไขมันเกาะแน่นบริเวณผิวหนังหลอดเลือดผู้ป่วยจำเป็นจะต้องได้รับการรักษาและเข้าถึงจุดที่อุดตันภายในระยะเวลา หก ชั่วโมงนะคะ
อาการที่เป็นแบบฉบับเลยจะเป็นลักษณะของการจุกแน่นกลางหน้าอกนะครับจุกมากขึ้นเมื่อเราต้องการใช้เลือดไปเลี้ยงหัวใจมากขึ้นเช่นภาวะกำลังออกกำลังกายภาวะที่กำลังมีความเครียดสูงหรือมีการเจ็บป่วยอะไรก็ตามที่ต้องการใช้เลือดปริมาณมากคนไข้ก็จะมีอาการจุกแน่นหายใจไม่ออกกลางหน้าอก แต่อย่างไรก็ตามจะมีคนไข้บางกลุ่มที่ความรู้ตัวของตัวเองประสาทรับความรู้สึกอาจจะช้าบางคนจะไม่รู้เลยว่าตัวเองมีหลอดเลือดหัวใจตีบถ้าเกิดมีการตีบจนกระทั่งอุดสนิทแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยเขาบอกควรจะทำการเปิดขยายหลอดเลือดให้ได้ภายในหนึ่งชั่วโมงครึ่งหลังจากเริ่มมีอาการนะครับถ้าอุดตันสนิทอย่างไรก็ตามในภาวะที่ช้ากว่านั้นเนี่ยก็ยังคงมีประโยชน์ไปได้ถึงหกชั่วโมงนะครับถ้าจำเป็นแต่ถ้าเป็นไปได้นำส่งโรงพยาบาลโดยเร็วที่สุดเพื่อให้กล้ามเนื้อหัวใจเนี่ยมันตายหรือว่าเสียหายน้อยที่สุดนะครับยิ่งล่าช้าโอกาสการเสียชีวิตก็จะสูงมากขึ้นตามลำดับ แต่ถ้าอยู่ในที่ที่มีศักยภาพทำได้เนี่ยควรจะทำการ ทำการรักษาด้วยการใช้บอลลูนเข้าไปขยายหลอดเลือดโดยเร็วเราพบว่ามีความสำเร็จสูงกว่าและมีภาวะแทรกซ้อนต่ำกว่าครับ
ภาวะหลอดเลือดหัวใจตีบถือเป็นภัยร้ายที่ฆ่าชีวิตคนทั่วโลกมากเป็นอันดับที่หนึ่งนะคะแต่เราทุกคนสามารถป้องกันตัวเองให้ห่างไกลจากโรคนี้ได้ด้วยการหมั่นตรวจเช็คสุขภาพหลอดเลือดเป็นประจำทุกๆปีค่ะวันนี้เวลาของอารยไทยชุดนาทีสุขภาพหมดลงแล้วและกลับมาพบกับสาระดีๆเกี่ยวกับสุขภาพได้ใหม่ในครั้งถัดไปสวัสดีค่ะ